เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไฟดับ อืม คงไม่อะไรหรอกลองปิดอีกรอบหนึ่ง นี่ไงดับอีกแล้ว มันต้องมีใครที่อยู่ข้างในแล้วกดปุ่มคอยแกล้งเราอีกแน่ๆ อยู่ไหน สงสัยมันจะไม่รู้ตัว นี่ไงไงไงดับอีกแล้ว นี่อยู่ไหน มันจะอยู่ไหนได้ออกมา ใครดับไฟตู้เย็นเนี่ย ตาฝาดหรือเปล่าเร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 า นี่ไงดับอีกแล้ว
ทำอะไรกับตู้เย็นอยู่นะเห็นอยู่ตั้งนานแล้วทำอะไรอยู่นะ Roykaew ทำอะไร
ก็เนี่ยป๊าไฟตู้เย็นมันดับตลอดเลยมันต้องมีใครมาปิดไฟแน่ๆกดปุ่มปิดไฟเนี่ย
ทำอะไรอะ Roykaew
ก็ตู้เย็นอะไฟมันดับตลอดเลยเวลาอะไรแก้วเปิดมันก็ไฟเปิดพออะไรแก้วปิดมันก็กดไฟปิด
โอ้ป่านนี้ยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอส่งไปร่ำไปเรียนมาแก่แค่ไฟตู้เย็นเนี่ยนะมานั่งเปิดเปิดปิดปิดอยู่เนี่ย ไหนดูดิ
เห็นไหมล่ะป๊าป๊าจริงไหมล่ะ
เออดับจริงด้วยเว้ย ปิดปุ๊บ นะ ดับ
แสดงว่าเราต้องคุยเล่นๆกับป๊าป๊าก่อนเผื่อมันจะรู้ตัว
เออต้องอย่าเพิ่งไปบอกมันเดี๋ยวมันรู้ว่ามีคนมาแอบดูอยู่นะใช่ไหม Roykaew วันนี้เราเป็นยังไง
เออ วันนี้
วันนี้เรียนยังลูก
วันนี้หนูเรียนแล้วหนูเรียนไปคาบเดียว
นะใช่ไหมลูกแม่
เอ้ยนั่นมาดับ
ดับอีกแล้ว มันต้องมีคนอยู่ข้างในอ่ะ
มันต้องมีใครสักคนที่มันต้องอยู่ข้างใน